สวัสดีครับผมวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแกะฝาหลังตัว Samsung เอ ยี่สิบ A สาม A สามสิบ S กันนะครับ เอ ยี่สิบ S ก็แกะประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ทั่วไปนะครับผมมีกระดาษปกใสหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวแซะหน่อยนะครับผมตัวนี้สำคัญหน่อย มันจะเป็นแผ่นเหล็กบางๆนะครับ แผ่นตัวนี้ก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับหรือเราจะประยุกต์พลิกแพลงเอาอย่างอื่นที่ใกล้เคียงกันมามาแกะก็ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมผมจะไม่ใช้ความร้อนหรือว่า น้ำยาเลยนะครับวิดีโอนี้ เราก็เอาตัวนี้นะครับแซะเข้าไปในร่องนี้สังเกตดูนะครับว่ามันจะมีชั้นฝาหลังกับชั้น body กลางอยู่ให้เราเอาแซะเข้าไปที่ร่องฝาหลังร่องแรกเลยเส้นแรกนะครับแล้วก็ บิดบิดมันขึ้นมาหน่อยนะครับให้มันได้ในลักษณะนี้ แล้วก็เอาเทปใสเดินเข้าไปนะครับเสียบเข้าไป แล้วก็ไล่กรีดเลยครับผมออกแรงหน่อยนะครับ ออกแรงๆหน่อยแต่เครื่องนี้มันน่าจะเคยแกะมาแล้วนะครับมันเลยแกะง่ายหน่อย ถ้ามันติดตรงไหนนะครับผมแนะนำว่า เอาน้ำยาหยอดสักนิดหรือว่าถ้าไม่หยอดก็ดึงหนืดๆเลยนะครับดึงประมาณนี้นี่อันนี้ก็เริ่มติดแล้วเริ่มเหนียว เริ่มเหนียวนะครับ มันจะได้ในลักษณะนี้นะครับผมออกมาแล้ว วิธีแกะนะครับไม่ยากนะครับ ถามว่าถ้าถ้าเอาแค่เทปตัวนี้แกะได้ไหมถ้าเทปตัวนี้ผมลองแล้วมันจะสอดสอดไม่ค่อยเข้านะครับ มันจะต้องมีแผ่นเหล็กไปเดินไปเดินร่องก่อนนะครับเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันจะบางกว่าเทปใสเยอะนะครับ อ่าแต่เราต้องเปลี่ยนเป็นเทปนะเอ้ยแต่เราต้องเปลี่ยนเป็นกระดาษปกใสนะครับ หลังจากเราใช้เหล็กสอดแล้วเพราะว่าถ้าใช้เหล็กตัวนี้กรีดเลยนะถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับแต่บางทีมันจะกินสีฝาหลังนะครับมันจะกินสีทำให้สีร่อนเนี่ยนะครับ สีมันจะร่อนเหมือนตัวนี้ แล้วก็มันเสี่ยงตัดพวกนี้ขาดนะครับถ้าใช้เหล็กแกะ มันเสี่ยงตัดตัวพวกนี้ขาด โอเคเรามาเริ่มกันนะครับขันน็อตเลย ตัวนี้ผมจะแกะเอาบอร์ดนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องบอร์ดดี จะแกะเอาบอร์ดสับไปใส่เครื่องนี้นะครับ เอ สามสิบ เอส นะครับแกะประมาณนี้ เอ ยี่สิบ เอส เอ สามสิบ เอ ยี่สิบ นะครับ A เอ เจ็ดสิบเอ็ด ก็แกะประมาณนี้นะครับพอเปิดออกมามันข้างในมันจะเหมือนกันหมดครับ อ่ามันก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนเป๊ะนะครับแต่แนวทางการแกะจะเหมือนคล้ายๆกันนะครับผมแกะประมาณนี้ เราดูรุ่นนี้เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็สามารถนำไป ประยุกต์พลิกแพลงนะครับแกะกับรุ่นอื่นได้ มันจะขันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ขันน็อตให้ครบทุกจุดเลยนะครับผม มันจะเยอะหน่อยรุ่นนี้ โอเคครับ เราก็ตรวจเช็คดูดีนะครับว่าขันน็อตครบทุกจุดยัง ถ้าเครื่องใหม่ๆที่ยังไม่เคยแกะนะมันจะมี วอยประกันนะครับ ถมที่หัวน็อตอยู่บางจุดอาจจะเป็นวอยสติกเกอร์สีขาวแปะหรือว่าสีดำแปะอยู่นะครับ หรือว่ามีแพรมีอะไรทับอยู่ให้เราดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ขันน็อตขันน็อตครบทุกจุดแล้วงัดยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ลองเช็คหัวน็อตดูว่า มีตัวไหนไหมที่เราลืมขันนะครับ ถอดถาดซิมออกนะครับ ต่อมาแกะเคสกลางออกเลย ดึงถอยหลังหน่อยนะครับ นี่ก็ออกมาแล้ว เครื่องนี้ทำอะไรนะครับผม เป็นอะไรหมดนะครับพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเพตัวนี้เนี่ยหายากมากนะครับท่านผู้ชมมันจะไม่มีขาย ผมจะบอกไว้ว่า เพตัวนี้นี่คือหายากต้องมีติดกับเครื่องเท่านั้นนะครับ เก็บไว้ ไม่มีเท่าที่รู้มานะที่เขาเอาไปขายกันคือเป็นเครื่องแท้แกะเอาไปขายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสลับกันกับรุ่นอื่น อ๋อไม่ต้องเขียนมันบอกรุ่นอยู่แล้ว เขียนไว้ไหนก็ดี มันคือ A สามศูนย์ สามศูนย์เจ็ด เอฟ เอ็น คือ A สามสิบเอส เป็นอะไรหมดนะครับ พวกก้นชาร์จ อันนี้ก็อะไร แกะดูก่อน อ๋ออันนี้กล้องนะครับ อ๋อสแกนนิ้วมือ เป็นอะไรนะครับ พวกก้นชาร์จ พวกสายสัญญาณ พวกแพชาร์จ อันนี้คือผมจะเอาแค่บอร์ด ยกบอร์ดไปนะครับ แบบนี้ก็ก็เป็นอะไรนะครับ ผมก็จะปลดตัวนี้เลย ถ้าจะเอาแค่บอร์ด ปลดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ ขันน็อตตัวนี้น็อตสีดำ จะมีน็อตล็อกอยู่ประมาณหนึ่งตัวนะครับ ลองยกขึ้นมาดูมันจะต้องยกแบบขึ้นขึ้นง่ายๆอย่างนี้เลย ตัวนี้เป็นบอร์ดของเขา เป็นบอร์ดของ เอ สามสิบ เอส ยังใหม่ๆอยู่เลย โอเค เครื่องนี้ก็เราเก็บไว้เป็นอะไร ชน ส่วนเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ผมจะเอาบอร์ด บอร์ดที่แกะจากเครื่องนี้ บอร์ดที่แกะจากเครื่อง เครื่องดีจะจอแตกมาใส่เครื่องนี้ เครื่องนี้อ่ะ ความจริงมันก็เปิดติดอยู่นะครับ แต่ว่า บอร์ดมันไม่ดี ขันบอร์ดออกก่อน อันนี้คือจบขั้นตอนการแกะเครื่องแล้วนะ อันนี้มันจะนอก นอกหัวข้อแล้วนะครับ ใครจะดูต่อจนจบก็ได้ ผมก็จะสับประมาณนี้เลย เป็นอะไร เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ ทำไม่ได้ เขียนด้วย มาเรามาต่อกันครับผม กล้องทำไมมันเป็นมัวๆหรือเปล่าท่านผู้ชม โอเคหายแล้ว สงสัยมันโดนฝ้านะครับ เมื่อเช้า อากาศมันหนาวแถวนี้ ชึบ เราก็จะใส่บอร์ด ใส่บอร์ด บอร์ดที่เราแกะออกมาเข้าไปนะครับ ใส่แพรตัวนี้ ใส่น็อตล็อกนะครับ มันจะต้องใช้น็อตล็อกตัวนี้ ใส่แพรแบต ใส่เสาสัญญาณนะครับ นี่ ใช้แค่แบบ จบแล้วครับ จะจบคลิปแล้วนะท่านผู้ชม ท่าน <laughs> ผู้ชมจะดูจนจบเลยเหรอครับ ก็แต่ผมลองเปิดเครื่องให้ดูแล้วกัน วิธีจำตรงเปิดเครื่อง เอ สามสิบเอส ก็แตะแช่เข้าไปตรงนี้ ติดยัง ไม่ติด โอเค ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปผมจะ มาเปลี่ยนฝาหลังต่อเลยนะครับ เป็น ขั้นตอนการใส่เคสกลางใส่ฝาหลังนะครับ ผมจะขอแยกคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาว ตัวนี้ฝาหลังตัวเดิมมันเป็นประมาณนี้ มันไม่สวย มันแตกนะครับ สีมันร่อน โอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับ